สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพร นำโดยนายประกอบมั่งคั่งผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตร่วมกับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพร นำโดยนางพันทิพย์เอี้ยวสกุลประธานชมรมดำเนินการกิจกรรมจับตามองและแจ้งเบาะแส Watch and Voice ภายใต้โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตครั้งที่หกลงไปที่โครงการประปาหมู่บ้านแบบผิวดินขนาดใหญ่บ้านเสียบญวนหมู่ที่สอง ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เนื่องจากได้รับแจ้งจากเครือข่ายภาคประชาชน ว่าประปาหมู่บ้านหมู่ที่สอง ไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และการผลิตน้ำประปามีไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำดิบ น้ำดี ในโรงสูบน้ำดิบ และระบบกรองน้ำผิวดิน โดยมีนายพรศักดิ์พิมาน นายกเทศมนตรี ตำบลวังใหม่ นายสุนทรดำวัน ปลัดเทศบาลตำบลวังใหม่ และคณะร่วมกันลงพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาประปาหมู่บ้าน หมู่ที่สอง สามารถให้บริการน้ำใช้ในพื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมชั้นสอง เทศบาลตำบลวังใหม่ จังหวัดชุมพร โดยมีนายสุนทรดำวัน ปลัดเทศบาลตำบลวังใหม่ เทศบาลตำบลวังใหม่ เป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดของโครงการประปาหมู่บ้าน แบบผิวดินขนาดใหญ่ บ้านเสียบญวนหมู่ที่สอง ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองชุมพร